สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภริดาเจ้หลงต้องขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนและกรมราชทัณฑ์ที่ได้มอบโอกาสเข้ามาเรียนรู้การทำโคกหนองนาพัฒนาชุมชนตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเรียนรู้การเกษตรตามทฤษฎีใหม่ทำให้เราได้รู้หลักในการทำเกษตรแบบผสมผสาน ให้สอดคล้องกับภูมิปัญญาพื้นบ้าน และทำให้เราได้รู้ว่าการหุงฟางมีประโยชน์กับดิน แม้กระทั่งการใส่ปุ๋ยแห้งชาม น้ำชามก็เป็นไปตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ และนี่เป็นชีวิตใหม่ที่ได้รับจากโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ถางหญ้า ถางหญ้าเสร็จก็คือเราก็ห่มดิน ได้รู้การ ปลูกต้นไม้ว่าต้นไม้แต่ละชนิดต้นสมุนไพรแต่ละชนิดมีประโยชน์อย่างไร ก่อนหน้านี้ก็คือจะมีการอบรมก็คือเราจะได้เข้าในฐานแต่ละฐาน ได้เรียนรู้ว่าฐานนี้มีอะไรมั่ง สิ่งที่ได้รู้ก็คือการทำ อี เอ็ม บอล คือทำเอาลูกบอลไปบำบัดน้ำเสีย ฐานน้ำหมักจืดรสอย่างรสจืดก็คือ เราเอาหยวดกล้วยมาสับสับสับ สับแล้วก็หมัก หมักไว้ รสจืดนี้มันแก้สภาพดิน โดยที่ว่า เราหมักไว้จนที่ว่ามันขึ้นเป็นราขาวก็คือสามารถใช้ได้ เราจะมาดูน้ำหมัก รสจืดนะคะ นี่ค่ะแบบนี้ค่ะใช้ได้ใช้งานได้เลยค่ะ มีราขาวนะคะ
สวัสดีค่ะที่ฉันมาดีนาเป็นกัวละ Lepas tu masuk kerja mari mula-mula tu masuk-masuk dalam room tu mari pak tu buat kerja, buat kerja boh jeru, lepas tu boh fan, boh gapo, boh ตอนเที่ยงtu masuk dalam room dulu. Lepas tu boh boh pukul satu mari kerja, mari kerja main nane, mari bek tanam pakai kayu, palado, paterung, boh fang, kok pakai kayu. Lepas tu boh bajo, boh gapo, kena boh lako. Boh bajo. ขอขอบคุณโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ที่ฉันนางสาวมาดีนาเบนกัวลาบสวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวภริดาเจ้หลง สวัสดีค่ะ